เอาละคุณผู้ฟังฮะกลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อครับกับ Idol Playroom นะครับบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นแบบนี้พี่โด่งรายงานตัวนะครับ ทักทายกันได้ทางแฟนเพจของ MellowPOP รวมไปถึงทางแอปพลิเคชันของเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญฮะวันนี้มี TikTok นะครับไลฟ์สดๆ พร้อมกันต้อนรับน้อง KANOOM ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมทุกช่องทางกับเราเลยนะ วันนี้ทั้งแฟนเพจนะครับ เว็บไซต์ mellowpop dot mcot dot net นะครับ แอปพลิเคชัน TikTok ไอ จี Instagram นะครับ แฟนเพจตอนนี้ขออนุญาตนะกดไลค์กดแชร์และกด love ให้น้อง KANOOM ก่อนเลย วันนี้ก็มาเป็นดีเจเคียงข้างพี่โด่ง
เฮ้ย
คุณเป็นดีเจอยู่แล้วด้วยใช่ไหมล่ะ
ว่าละ ใช่ค่ะ
เอ อนอกจากเป็นดีเจแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงซิงเกิลแรกนะครับ หรือว่าเพลงแรกในชีวิตของ KANOOM ด้วยนะครับ วันนี้พี่โด่งดีใจมากที่ได้เจอเธออีกรอบหนึ่ง
โหย ดีใจมากเหมือนกันค่ะว่าและเชียร์วันนั้นได้พูดไว้ว่าอยากจะเจอพี่โด่งอย่างมาเมโลได้ในที่สุด
เออ ครับ ครับ ไม่แล้ววันนั้นผมเพิ่งเพิ่งเดินไปคุยกับน้องเขาว่าอยากจะมีโอกาสให้คุณเนี่ยมาเป็นแบบศิลปินนักร้องออกซิงเกิลเผลอแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนคุณออกซิงเกิลละ
เรียบร้อยค่ะ
ปรบปรบมือให้กันเลย นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าวันนั้นเราไปเจอกันในงานของขุนคิมมอนกันด้วยเนาะ
ใช่แล้วได้บังเกิดชื่อวงใหม่ขึ้นมา
เออ นั่นก็คือ
คุณโมกิแบนด์เออ
<laughs> ชื่อชื่อนี้ได้มายังไง
รวมเราและแฟนคลับ
อ่า
แล้วก็คุณเขาด้วยค่ะ
นี่นะวันนี้เดี๋ยวจะมาดูซิงเกิลใหม่ของน้องเขาด้วย ยังไงก็ต้อนรับเข้าสู่ Idol Playroom ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใครถ้าเกิด ตาม KANOOM อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเห็นบอกว่าเป็นดีเจนะครับดีเจนี่ทำเกี่ยวกับเกมด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นทั้งดีเจคลื่นวิทยุด้วย แล้วก็เป็นดีเจสตรีมเมอร์ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม สตรีมเมอร์เป็นแบบเหมือนแบบคอยส่งเกมส่งเพลง
เล่นเกมไปด้วย เป็น stream เกมแล้วก็รวมไปถึงการที่แบบว่านั่งร้องเพลง
อ่าฮะ โอ้ยเก่ง
entertain ค่ะแล้วก็เป็นดีเจวิทยุไปด้วย
นั่งร้องเพลง entertain ว้าว
ใช่ค่ะ
ว้าว หลากหลายเก่งครบเขาเรียกว่าหลากหลายมุมหลากหลายด้านกับงานของน้อง KANOOM นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเจาะตัวตนของคุณก่อนเลย ไหนๆมาเยือน Idol Playroom ของพี่โด่งแน่นอนแหละ ถือซะว่าวันนี้คุณเป็นอีกหนึ่งศิลปินไอดอลที่มาเยือนรายการแล้ว แต่ก่อนที่น้อง KANOOM จะเป็นไอดอลหรือเป็นศิลปินเนี่ย คุณมีแรงบันดาลใจหรือมีไอดอลเป็นของตัวเองไหม
มีค่ะ
เออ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 เป็นใครบ้างครับไอดอลของเรา
ก็อย่างที่บอกอย่างแรกเลยต้องเป็นคนในครอบครัวก่อนค่ะ
อืมอืมอืม
คุณพ่อร้องเพลงเพราะมาก
คุณพ่อนี่เป็นนักดนตรีด้วยหรือเปล่าครับ
ก่อนหน้านั้นค่ะก่อนที่หนูจะเกิดท่านเป็นนักดนตรีมาก่อนแล้วพอเราเกิดมาเราก็ได้คลุกคลีอยู่กับการร้องคาราโอเกะที่บ้าน
อือฮึ อือฮึ อ่าร้องคาราโอเกะคุณปู่คุณคุณตาคุณยายกับพ่อแม่พ่อแม่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เวลาไปแบบว่าต่างจังหวัดที่ต้องนั่งรถนานๆนะคะคนอื่นจะถ้าไม่หลับหรือก็กินยาเมารถแต่หนูร้องเพลงแล้วหนูหายเมาค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
หนูก็เลย ก็เลยแบบว่าคลุกคลีกับการร้องเพลงมาตลอดค่ะพี่โด่งเออหมายถึงว่าไอดอลก็มีเอ่อศิลปินในดวงใจ
เออฮะเออฮะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงคาราโอเกะก่อนในรถเธอเป็นแบบเป็นห้องคาราโอเกะเลยเหรอมีไมค์เสียบกับ
ก็คือว่า
อ่าที่ จุดไฟแล้วร้องได้เลย
สมัยก่อนเขาใช้โทรโข่งกันนะคะ
อ่า
ที่เขาเรียกโทรโข่งเขาเรียกโทรโข่งไหมคะ
เออโทรโข่งโทรโข่งไอ้ที่มันเออฮะเหมือนลำโพง
ใช่แล้วก็จะเปรียบเสมือนไมค์
ครับผม
ใช่ค่ะก็คือเด็กๆคนอื่นเขาอาจจะแบบเล่นนู่นเล่นนี่กันแต่ของหนูคือหนูร้องเพลงหนูจะจอยไปกับทางถ้าไม่อย่างนั้นหนูก็จะหลับสนิทค่ะเพราะกินยา
อืม อืม อื มนิ่งเป็นหลับขยับเป็นร้องเออ
ร้องเพลง
เฮ้ยพี่ชอบตรงนี้นะครับ
<laughs> เกือบเกือบกินละ
เออนะไม่แล้วแสดงว่าเราก็เป็นคนที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีเสียงเพลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ชอบงานร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามนิดหนึ่งเคยไปประกวดร้องเพลงด้วยไหม
เคยค่ะเวทีดังก็เคยค่ะ
อืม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 
แต่ว่า
เคยไปโฉบเฉี่ยวมาขอบเวทีไหนบ้าง
The Voice นี้เคยไปด้วยค่ะเอ่อมีเวทีตามจังหวัดทั่วไปพอดีว่าหนูอะอยู่จังหวัดมหาสารคามมาตั้ง
เออ เออเออเออ อ่าฮะ ครับผม
ทั้งชีวิตเลยค่ะยี่สิบสองปีอะค่ะอยู่ที่มหาสารคาม
ใกล้บ้านพี่โด่งเลยนะเธอ
พี่โด่งบ้านที่ไหนอะคะ
อ่าอยู่อยู่ร้อยเอ็ดครับผมขับจากสารคามไปประมาณสามสิบกิโลนี่ถึงกลางบึงพระลานชัยเลย
เฮ้ย คนบ้านเดียวกัน
เออ แม่นละครับผมนี่ไปบ่อยเลยไปหม้อสารคาม
<laughs> ไปเห็นอย่างคะ
ไปจอบเบิงหญิงครับผม
ว้ายว่าแล้วจ้ะ สาวสารคามงามทุกคนเลยค่ะเฮ้ย
ครับผมเออเออเฮ้ยเข้าใจเลยแสดงว่าเป็นคนที่เอ่ออยู่ที่ต่างจังหวัดเราก็ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยอินอย่างเงี้ยแล้วไอดอลตอนนั้นตอนอยู่สารคามนี่มีไหม
ใช่ค่ะ โอ
เพราะว่าต้อนพี่อยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยพี่ก็มีไอดอลเป็นศิลปินยุคเก้าศูนย์
ถ้าถ้าเป็นศิลปินสมัยก่อนนะหนูจะชอบหนูเกิดยุคนี้นะคะกามิกาเซ่
อืม อืมอืม อ่า อ๋อคุณอ๋อคุณทันยุคแบบอ่าเฟย์ฟางแก้ว
โฟมด
โฟร์มดอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่นึกออกพี่นึกออกเออเออ
ใช่ด้วยด้วยด้วยความที่อย่างที่บอกว่าครอบครัวเราจะแบบร้องคาราโอเกะกันอยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านเป็นร้านอาหารแล้วมีห้องคาราโอเกะค่ะ
อืม อืม เออพี่ชอบตรงนี้อืม
หนูก็จะตบตีกันกับพี่สาวแย่งเป็นพี่โฟ
สารคามมีร้านอาหารด้วยเหรอ
ใช่ <laughs> วิพี่ของมีค่ะ
เออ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 ไม่ไม่เธออะเปิดเธอเปิดร้านอาหารที่สารคามด้วย
เนื้อมีห้องคาราโอเกะ ใช่มีห้องคาราโอเกะสมัยก่อนนะคะย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้ โอ้โอ้ เออเนี่ยพี่อยากรู้เรื่องราวพวกนี้ของเราอ่ะเอ่อ
ใช แล้วซึ่งมันก็เป็นเป็น feel ว่าเราอยากจะร้องคาราโอเกะ
อือหือ อืมอืมอืม
แล้วมีพี่ cheer up ด้วยแล้วก็จะสมัยนั้นจะเป็นกามิกาเซ่แล้วจะตบตีกันเป็นพี่มดหรือโฟ
ครับผม โอ้ยเออ
ในเพลงละลายพี่โฟชุดสวยกว่าเราจะเป็นพี่โฟ
เออ ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ
ใช่ ได้แบบเพลงเปลี่ยนกันไหมพี่มดสวยจะเป็นพี่มดแล้วก็จะตบตีกับ้พี่สาวเราตลอดว่าฉันจะเป็นโฟเพลงนี้
โอ สุดยอดแล้วหายใจ่เข้าก็เฮ้อเธอนี่ร้องได้ไหม
ใช หนูเต้นได้พี่
เต้นได้ด้วย
เจออะ มาโตมากับกามิกาเซ่ค่ะถ้าให้พูดใช
อ่าแสดงว่าถ้าเกิดเอ่อจุดเริ่มต้นของการหลงรักในวงการ
่
T-Pop วงการนั้นเนี่ยก็มาจากอ่าเวทีกามิกาเซ่หรือค่ายกามิกาเซ่เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็ก็มีหลายๆส่วนพอขยับมาอีกได้มาเป็นดีเจคลื่นวิทยุมีโอกาสได้คุยหรือได้ฟังเพลงก็พี่อิงค์วรันธรค่ะสมัยนู้นซิงเกิลแรกเขาเลยใช่ตอนนั้นหนูยังเป็นแบบดีเจเด็กน้อยอะค่ะแล้วก็มีโอกาสได้
อืม เป็นไงบ้าง อืมอืมอืม อืม น้องอิงอ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
phone in คู่กับพี่ดีเจใหญ่แล้วก็เป็น
อืม
phone in พี่อิงก็กลายเป็นว่าเราก็
ได้คุยกับอิงค์วรันธรตอนนั้นด้วยสัมภาษณ์พูดคุย
หนูนั่งจดอยู่ค่ะ
นั่งจดว่าอิงพูดอะไร
<laughs> ถอดเทปด้วยไงความความดีเจเด็กใช่
อ๋อ เออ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 โอ้น่ารักน่าเอ็นดูทำทุกอย่าง
ใช่ตอนนั้นตอนนั้นไปฝึกไปฝึกค่ะอยากอยากรู้ว่าแบบดีเจเป็นยังไงตอนนั้นก็อยู่มัธยมอยู่เลยค่ะ
อืม อืม อืม
ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสชอบแนวเพลงเขาชอบเขาแล้วก็เลยเป็นแฟนคลับเป็นไอดอล
อื
ของหนู
มก็พูดง่ายๆว่าคลุกคลีกับวงการเพลงเรามาโดยตลอดแล้วตัวเองก็เป็นคนที่ชอบในการร้องเพลงอยู่แล้วนะครับแล้วพี่โด่งเนี่ยมีโอกาสได้ยิน KANOOM เนี่ยร้องได้หลายแนวด้วยนะคุณผู้ฟังนะเพราะว่าในงานเนี่ย KANOOM เนี่ยสามารถคุณเป็นคนร้องเพลงได้หลายแนวจริงๆขอเพลงไหนถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ใน list ปุ๊บคุณเล่นได้เลย <laughs> ใช่ป่ะอยู่ list เล่นปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ได้เลยแสดงว่าฟังเกือบทุกแนวไหมของเรา
ได้ค่ะ จริงๆส่วนใหญ่ก็ฟังทุกแนวจริง
นอกนอกนอกจากกามิกาเซ่นะคุณน่าจะลูกทุ่งอะไรก็ได้ด้วยลูกกรุงได้อืม
ได้ค่ะ ด้วยด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยอะแนวเพลงมันหลากหลายอะค่ะ
อืมอืม อืม
ใช่เพลงลูกทุ่งก็ฟังเพลงฮิปฮอปก็ฟัง
ชอบ
ใช่หนูได้หมดค่ะเพราะด้วยความที่พอเราคุกคีแล้วเราเป็นดีเจด้วยอะเราจะต้องเปิดเพลงสลับกันอยู่แล้ว
อืมฮึ อืม อ๋อ เออเออ
แล้วมันจะมีหลายช่วงใช่ไหมคะช่วงลูกทุ่งสากลสตริงคือหนูอะอยากรู้ว่าแต่ละท่านที่เป็นดีพี่ดีเจเขาจัดยังไงหนูไปช่วยทุกคนเลย
ครับ เออ อ๋อ
อย่างน้อยๆก็ได้นั่งเรียง list เพลงสมัยก่อน
ได้เรียนรู้วิธีการทำงานแล้วก็รู้สไตล์การจัดของแต่ละคนว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ก็เลยเหมือนกับว่าโอเคจำได้แล้วก็ได้มีโอกาสทำช่วงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอ้ โหอยู่ในวงการมานานแล้วนะสำหรับคนนี้นะครับ <laughs> นะแรปก็ได้ร้องก็ได้ลูกทุ่งก็ยังได้ด้วยเอ่อกามิกาเซ่ก็แรปใครนะอ่ะโยบอยทีเจอย่างเงี้ย
อ่าได้ค่ะ
คุณก็จะชื่นชอบแนวแบบสไตล์แบบวัยรุ่นแบบอ่ายุค วาย ทู เค
มามีหมดเลยค่ะฟังเยอะมากเลยถ้าจะแบบเก่าไปเลยอย่างนี้ก็ฟังได้นะคะ
อืม อืมแล้วถ้าเกิดเคป๊อปอย่างนี้ฟังด้วยไหม
ดูแบบหลากหลาย ฟังค่ะ K-pop T-pop J-pop ฟังหมดเลยด้วยแบบ
อืมไอดอลวงการเคป๊อปของเราเป็นใคร
K-pop เหรอคะอุ้ยมันจะเก่าอยู่นะคะเอส
อืม อืมอืม
เอ็น เอส ดี ค่ะแทยอน
อ่า
เกิร์ลเจ
โอเคเกิดมาในยุคจี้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  baby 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 แสดงว่าน่าจะทันยุค วี เจ ถูกต้องไหมคุณต้องทันยุคที่เป็นอ่ามีคุณดีเจแล้วมันจะมี วี เจ ที่เปิดเพลงหน้าจอทีวีสมัยก่อนมันฮิตมากเกิดทันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ พอมาเป็นอันนี้แล้วก็ได้สวิตช์ไปเป็นเหมือนกันนะ
อืม อืม
ลองทำ
คุณสวิตไปเป็นดีเจด้วยเหรอ
ดีเจสวิตช์ไปเป็นวีเจเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากการที่อยู่ในวิทยุไปเป็นหน้าจอเหมือนกันค่ะเคยได้มีโอกาสได้ทำเหมือนกันใช่
เออ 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 เนี่ยเนี่ยพี่หลงอยากได้เห็นถึงความสามารถของน้องเขาที่เอ่อก้าวเข้ามาในวงการกว่าจะมาเป็นศิลปินในวันนี้ออกซิงเกิลเนี่ยอยู่ในวงการเพลงพี่ใช้คำนี้ดีกว่าชื่นชอบและหลงรักกับเสียงเพลงมันนานพอสมควร
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับโอ้พูดขนาดนี้นี่ปีนี้คือยี่สิบห้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเบญจเพส
<laughs> Turning point ชีวิตเลยออกซิงเกิลเลย
ปีนี้เธอเบญจเพสจริงๆเหรอเนี่ย
โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
เออน่าจะเป็นมันมันจะมีเบญจเพสดีและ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 ไม่ดีผมว่าผมเชื่อว่าของคุณน่าจะเป็นดี เออพี่หลงเชื่อว่าของคุณน่าจะเป็นแบบเบญจเพสแบบงานรุ่ง
สาธุค่ะ โอ้ย
ดีไหมจ๊ะดีไหม
สาธุค่ะ วันนี้ต้องสาธุเยอะพอดีเลย
<laughs> เออฮะ
ใกล้เวลาแล้วด้วย
อ้าวอ๋อโอ้เนี่ย
<laughs> เออ
โอ้เศรษฐีใหม่วันนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหลังสี่โมงเย็นเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้อาจจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นก็ได้
ใช่ก็อย่าลืมเศรษฐีใหม่อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเศรษฐีใหม่อ่า
<laughs> เออไลค์แชร์ด้วยใครฟังเสียงนี้ดูเออใครดูอยู่ไลฟ์นี้นะครับบอกเลยทุกคนที่ดูอยู่ฮะเดี๋ยวคุณอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ตอนเย็นนี้ก็ได้
ใช
นะครับเอาแหละนอกจากงานเพลงนอกจากไอดอลแล้วคนนี้มีอีกหนึ่งความสามารถครับคุณผู้ฟังครับเห็นบอกว่า
่
เป็นนักเขียนบทซีรีส์วายด้วยยังไงมาเขียนบทอะไรได้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ เป็นคนชอบอ่านนิยายอยู่แล้วค่ะแบบอ่านหลายแนวทั้งการ์ตูนทั้งนิยายแล้วอยากรู้ว่าแต่ละคนเขาชอบหนังสือเหล่านั้นได้อย่างไรเราเกิดความสงสัยเราก็ไม่ได้ถามอย่างเดียวหนูก็เลยอ่านทุกแบบเลยที่หนูสงสัย
อืมอืม อืม อืม คุณชอบอ่านเลย
ใช่แล้วพอเรา
ทั้ง fic ทั้งวายทั้งซีรีส์
ใช่ค่ะพอไปอ่านเราก็รู้สึก
แอปพลิเคชันพวกจอยลดาอย่างนี้คุณอ่านไหม
หนูเคยเขียนในนั้นด้วยนะคะ
คุณเคยไปเขียนนิยายลงจอยลดาด้วย
<laughs> ใช่
เป็นแอปพลิเคชันที่ชอบแต่งเรื่องแบบแนววายแนวจิ้นจิ้น
น้อยคนน้อยคนจะรู้ว่าหนูทำแอปพลิเคชันนั้นด้วย
ทำจอยลดาด้วยโอ
แต่ว่ามีนามปากกาที่แบบว่าอาอุบอิบไว้
้ เออเออเฮ้ยแต่มันเป็นแอปที่เด็กๆวัยรุ่นยุคนี้เขาอ่านกันนะที่แบบขึ้นมาแล้วโอ้โหจิ้นกับคนนี้เอาศิลปินคนนั้นมาจับคู่กับคนนี้
ใช่ ใช่ใช่อิมเมจอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะก็ก็คู่คี่กับการที่ชอบอ่านนิยายด้วยแล้วก็
อืมอืมอืม อืม
พอเราชอบอ่านเราก็อยากจะมีพระเอกนิยายเป็นของตัวเองเราก็เลยอาจจะก็แต่งเองซะเลย
ว้าว เออเออเออ
ใช่ค่ะก็ได้เข้ามาอยู่ในแวดวงแล้วด้วยแบบ connection จากทางทีมด้วยก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ชวนกันเข้าไปทำค่ะก็ได้มีโอกาสได้ร่วมกับทีมเขียนบทในการปรับบท้
อืม อืม ครับผม โอ ยน้องขนมเขาเก่งหลากหลายเรื่องเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นอกร้องเพลงแต่งเพลงแล้วไปนิยายอีกแล้วนิยายเรื่องที่เขาแต่งมันออกเสียงว่าไอหลง
ไหน
ไอไอหลงไหน
ไอ้ลงไหนใช่ค่ะ
เรื่องนี้ก็ดังมากถูกต้องไหมฮะพีดีครับพีดีผมการันตีคือพูดมาไอหลงไหนนี่ดังมากนี่คือ่
ใช
ได้แรงบันดาลใจอะไรในการแต่งเรื่องนี้ครับ
เอ่อเป็นพี่นักเขียนเขาเป็นคนแต่งนิยายอยู่แล้วค่ะทางทางทีมคือเอานิยายมาปรับอีกทีนึงแต่ว่าในส่วนของ
อืม ครับผม
process ของหนมและทีมคือการเปลี่ยนให้บททันยุคทันสมัยเพิ่มขึ้น
อ่า ครับ
แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องราวต่างๆไปอีกอะค่ะ
อือหือ
คือหลักๆเลยเรารู้สึกว่าแฟนนิยายอะเขารักพระเอกนายเอกในนิยายของเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ในส่วนของทางทีมคือเอาพระเอกนายเอกของเขาเนี่ยออกมาปรับให้เป็น ตัวเป็นๆให้เข้ากับยุคทันสมัยแล้วก็
อืม อืม ครับผม
ให้เรื่องราวมันสมเหตุสมผลมากขึ้นสนุกมากขึ้น
เป็นเรื่องราวส่วนใหญ่ที่เราแต่งเนี่ยจะจะเป็นความหลากหลายทางเพศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อาจจะเป็นอ่าผู้ชายกับผู้ชาย พระเอกกับนายเอก หรือจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิง
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องอีกหนึ่งเรื่องตินเต็มใจนี่มันเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอะ
ตินเต็มใจก็เป็นอ่าซีรีส์วายเหมือนกันค่ะแต่เป็นซีรีส์วายที่ไม่ได้เหมือนซีรีส์วายเรื่องอื่นสักเท่าไหร่ปกติเขาจะอยู่ในแวดวงรั้วมหาลัยหรือหรือในสายอาชีพแต่ว่าเรื่องตินเต็มใจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ
อืม ครับ อืม อ่า
ใช่จะเป็นครอบครัวที่มีหลากหลายเพศในนั้นในเรื่องตินเต็มใจคือไม่ได้มีแค่ชายชายอย่างเดียวหญิงก็มีหรือเป็นเอ่อพี่พี่พี่สาวสองก็มี
ครับ อืม ชายหญิง พี่อืมฮึ
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ละเพศเนี่ยคือมีเป้าหมายแล้วก็มีชีวิตต่างกันแต่ละตัวละคร
ครับ อื มโอ้โหเหมาะมากๆเลยนะนี่คือเรื่องราวของความหลากหลายทางอารมณ์ความหลากหลายทางเพศที่อ่ากลั่นออกมาจินตนาการกลั่นออกมาเรียบเรียงออกมาจากปลายปากกาของน้องขนมเฮ้ย
และทีมค่ะอ่า
และทีมเออและทีมของเขาด้วยนี่ถือว่าเก่งมากนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ทำให้เราได้เห็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งที่กว่าจะมาเป็นศิลปินเนี่ยคุณทำอะไรมาเยอะแยะมากเลยทำแอปพลิเคชันเขียนนิยายลงแอปแต่งหนังทรงหนังสือแล้วก็หลายๆเรื่องก็ได้รับความนิยมด้วยยังไม่หมดเท่านั้นครับคุณผู้ฟังครับนี่อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันทำครบทุกวงจรแล้วหรือเปล่า TikToker เขาก็เป็นครับคนนี้เออใน TikTok เนี่ยก็น่าจะคุ้นเพราะเห็นเขาบอกว่าใช้คำว่าขนมเสียงสอง
ใช
คือยั่งไงฮะขนมเสียงสองมาได้ไงครับ
ค่ะ ด้วยความเป็นคนชอบใช้เสียงอยู่แล้วค่ะพี่โด่งความเป็นดีเจความเป็นวีเจพูดไปเรื่อยอะค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เราก็เลยช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด
อืม
ก็คุยคุยกันกับพี่ๆ user พี่ๆแฟนคลับว่าเหงา
ครับ
มีอะไรทำเขาเลยบอกว่าอ่ะลองเล่น
อืม
TikTok สิพูดอะไรก็พูดพูดเหมือนที่เราคุยกันทุกวันเนี่ยแหละ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่า ด้วยความหนูเป็นคนแบบเนี้ย <laughs> ก็เลยพูดไปเรื่อยอะค่ะสรุปมัน mass ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นน้องหนมเสียงสองด้วยเราใช้เสียงที่คุยกับหมากับแมวทำคลิปใช
อ่าอ่า ครับ อืม อืมเอ้าห่มาอยู่ตรงนี้คุยกับหมาสิ
เออ
ลองไม่จินตนาการสมมุติหมาอยู่ตรงนี้เสียงสองพี่อยากได้ยินเสียงสองของเขาไงอ่ะน้องหมาวิ่งมาปุ๊บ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 ลองดูปุ๊บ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 อ่าอ่าเพราะเราอยากฟังเสียงสองเขายังไงถ้าถ้าตรงนี้เป็นน้องหมาเราจะคุยกับหมายังไงฮะ
เอาล่ะ แบบยังยังแล้วมันยังไงอย่างเงี้ย
เออ อ๋อกินอะไรหรือยังเธอมาจากไหน
ใช
ไอตัวนี้ตัวนี้แล้วถ้าเกิดตัวนี้มันเห่า
่ เออเออพ่อแม่อยู่ไหนเดี๋ยวพาไปชมไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเอ้ยอ๋อเสียงสองเขาเป็นแบบนี้
ใช่
น่ารักน่ารัก
เราก็เลยใช้มาเป็นคอนเทนต์ต่างๆเวลาเราด่าใครมันจะ
อืม
soft ลงด้วยเสียงอ่
อืม
อ่าเดี๋ยวลอง
า
ด่าดิไหนลองด่า
ด่าพี่โดงไง
ด่าพี่โด่ง
เดี๋ยวนะคะ
ด่าด่า ด่าดีเจด้วยไม่เอาเอาแบบเป็นเสียงสองเพราะว่าถ้าเกิดเสียงสองมันจะดู soft ลงเอาเป็นแบบ
ใช่
อ่า
อย่างเช่นคำว่า
ด่าพี่ก็ได้
น่ารำคาญ
เออเออเออสมมติ
น่ารำคาญอะไรอย่างไม่ได้ต้องน่ารำคาญ
เป็น โอ้น่ารักขึ้นมาเลยอ่ะ
เออแล้วก็สามารถใช้ทีนี้ไปไปพูดด่าใครก็ได้แบบเบาๆให้เขาไม่รู้เรื่อง
เออ เฮ้ย เฮ้ยขนมแต่มันน่ารักขึ้นมาเลยนะเออถ้าเกิดลองลองใช้เสียงแบบเฮ้ยโอ้น่ารำคาญแต่คอเป็นเสียงสองของน้องขนม
เออใช่
เฮ้ยอยากจะเป็น
พี่โด่งลองได้ไหมคะ
มันอยากจะไปคอเคลียร์
ลองลองได้ไหมคะ
น้ำคานอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วเป็นเสียงสองขึ้นอย่างเงี้ย
<laughs>
มันจะดู soft ลงจริงๆมันก็เลยทำให้อ่าเป็นอีกเป็นอีก เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ลงใน TikTok แล้วแฟนๆชอบ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรวบไปควบคู่ไปด้วยกับการร้องเพลง
อืม
cover แล้วก็ลงประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมโอ้ TikTok น่าจะคุ้นเคยนะช่องทาง TikTok นะ
ใช่ล่าล่าสุดไปร้องบนสะพานลอยมาค่ะ
ไปร้องสะพานลอยด้วย
ใช่
ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในใน
ใช่
TikTok นี่คือใช้ชื่อขนมเลยใช่ป่ะ
น้องหนุ่มเสียงสองเลยค่ะ
search คำว่าน้องหนมเสียงสองก็จะเจอแฮชแท็กพวกนี้เจอน้องหนมเลย
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ไปกับพี่สาวพี่สาวทำคอนเทนต์แบบว่าแบกลำโพงร้องร้องไปเรื่อยอยู่แล้ว
คุณไปทำอะไรบนสะพานลอย อืม โอ้พี่ชอบ
แล้ววันนั้นนางขอให้ไปถ่ายงานช่วย
เออเออ
นางไม่ได้พูดอะไรเลยแต่นางก็คือว่ามึงเอาเลย
เออ
เอาเลยค่ะเป็นที่คอนเทนต์หนูไม่ได้คิดกันมาก่อนจริงๆคือแค่ไปถ่าย
เออคอนเทนต์สด
แค่ไปไปถ่ายให้พี่สาวเขาเป็นคนทำคอนเทนต์แบบว่าสะพายลำโพงถือไมค์ร้องไปทั่วอยู่แล้ว
เออเออ เออเออ
ไม่ว่าร้านซักผ้า คือแบบว่าเขานั่งอยู่บนห่วงยางแล้วลอยไปกับน้ำเขาก็ร้องเพลงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แล้ว
ใช่
แล้วอยู่บนสะพานลอยคิดภาพตามครับคุณผู้ชมฮะแล้วถือลำโพงด้วยถือลำโพงแล้วร้อง
ใช่
เหมือนไปร้องเนี่ยเนี่ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดูดูคุณผู้ฟังดูเดี๋ยวหาว่าเนี่ยนะตรงนี้นี่นะฮะเราไปดูกันได้นะแต่เดี๋ยวลองไปดูกันได้นะฮะจะเป็นรูปน้องถือไม้นะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวคิด
นี่ไง
แป๊บหนึ่งนะ
ที่บอกว่าเห็นนะฮะมันสามารถซูมเห็นเหรอเออเนี่ยนี่นี่
ซูมได้นี่
นี่
เออ
อ่า ขึ้นไปร้องบนสะพานลอยนี่ถ้าพี่ไปเจอนะผมว่าผมต้องมีหยอดเหรียญให้คุณน่ะ <laughs> ผมจะต้องมีแบบว่าไอ้ไอ้ไอ้เอาเงินไปหน่อยนะ
แล้ว แล้วคือหน้าสดชุดนอนเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆอันนี้
เออ โอ้ชุดนอนด้วยโอ้แล้วแบกลำโพงโคตรละใหญ่ฮะคุณผู้ฟังฮะใหญ่ๆแบกๆเลย
ใช่ หนักเกือบสิบโลอะค่ะ
เออ
พี่ก็แข็งแกร่งมากเหมือนเขาแบบถ่ายคอนเทนต์เขาอยู่แล้วแล้วเขาก็เหมือนแกล้งอะค่ะเอาเอาเอาเดี๋ยวนี้เลยก็แบบเอาก็ได้ถ่ายโอเคถ่ายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืมเฮ้ยแต่น้องเขาน่ารักมากน่ารักมากลองไปตามกันได้นะฮะเขาจะเขียนว่าแอด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่านว่า
เทพขนมค่ะ
เทพขนมนะครับก็ลองไปติดตาม
เป็นเป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์ภาษาไทยสมัยเด็กสมัยก่อนใช
อืม อ
เออ L
่
ืมเทพ
N
L N
ขนม
W
W ค่ะ
แม่เฮ้ยพี่ชอบมากเมาส์กับเรานี่ยังไม่ได้คุยเรื่องเพลงเลยนะ
โอ้ใช่
เอาจริงๆเนี่ยเนี่ยเขามาโปรโมทเพลงแต่พี่โด่งเจอขนมเนี่ยเมาส์ไปถูได้แต่มันได้รู้เรื่องราวของคุณ
เธอบอกว่ามีเวลาสักวันพรุ่งนี้ไหมคะแล้วจะคุยกันยาวเลย
โอ้ยถ้าเราสองคน ถ้าเราสองคนอยู่ด้วยกันพี่ว่าต้องสองวันนะขออสมทต้องสองวันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเข้าเพลงกันบ้างดีกว่านั่นคือตัวตนแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่กว่าจะมาเป็นศิลปินถามนิดนึงเนี่ยไปอยู่ค่าย
ค่ะ
MBeatMusic ได้ยังไง
เริ่มด้วยจากตอนแรกหนูได้เข้ามาอยู่ในวงการเพลงอยู่แล้วค่ะแล้วก็
อือฮึ อืม
ผิดหวัง
อืม
มาจากก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่โปรโมเตอร์พี่ชื่อพี่โจค่ะเขาก็ชวนมาว่ามีค่ายใหม่
ครับ อืม อืม อืม
สนใจอยากจะมาทำเพลงร่วมกันไหม
วันนี้พี่โจอยู่ในไลฟ์หรือเปล่าฮะสวัสดีพี่โจด้วยนะครับผม แล้วเขายังไงต่อครับดึงเรามา
ใช่เขาก็เลยดึงมาคุยกับเอ่อทางโปรดิวเซอร์คือพี่ไทยค่ะแล้วได้มีการตกลงกันว่าลองลองแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยว่า
อืม อืม
อยากทำเพลงแนวไหนอยากเล่าเรื่องอะไรแล้วพอความคิดเห็นมันตรงกันเขาให้อิสระในการทำงานของเราด้วยค่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางค่าย MBeatMusic ที่ที่ให้เอ่อ space ในการทำงานของหนุ่มอะค่ะก็เลยลงเอาเปล่าเอาเอาเลยอย่างนี้ค่ะ
ครับ ออกมาเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับซึ่งซิงเกิลนี้นะครับปล่อยมาแล้วให้ได้ฟังกันนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่าโคตรไม่โอเคนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพลงเพลงนี้เนี่ยมันพูดถึงอะไรครับ เพลงโคตรไม่โอเค
เพลงโคตรไม่โอเคพูดถึงความสัมพันธ์ที่ตอนแรกเลือกมาคือเราอยากจะเลือกให้ทุกคนเคยพบเจอนั่นคือแอบรักค่ะ
อ่า
ใช่และแอบรักก็มีหลายมุมมองเราก็เลือกกลายเป็นแอบรักที่ไม่สมหวัง
อ่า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 
ใช่ค่ะพูดถึงคนที่คือพยายามแบบอยากจะอยู่ตรงนั้นแต่มันมันกล้ากระอวดค่ะคือไม่เข้าใครไม่ออกได้แต่ยิ้มทางน้ำตาค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ใช่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ใครที่กำลังแอบรักใครอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากจะแชร์เพลงสักเพลงไปให้เขารู้อย่างน้อยแค่ชื่อเพลงมันก็สะกิดแล้วค่ะ
อืม อืมจริงจริง
ว่าเป็นไรเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เออโคตรไม่โคตรไม่โอเคต้องเสียงสองด้วยมันจะได้ไม่ดูหนักหน่วงกัน
เออโคตรไม่โอ
<laughs> นะครับเฮ้ยแต่แต่เพลงแล้วก็ เอ็ม วี เนี่ยมันดูแบบ mood and tone สีของมิวสิกวิดีโอของคุณมันดูดีมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่คือคุณ create เองหมดเลยหรือเปล่าเพราะไหนๆเป็นนักเขียนด้วย
ในมีส่วนร่วม มีส่วนร่วมในการดูบทด้วยค่ะเพราะว่าทางทีมเราต้องบอกว่า
อืม
production เก่งมากเลยค่ะทั้งพันแทสนักแสดงเอยหรือว่าการที่คิด
อืมอืมอืม
storyline เรื่องราวมาค่ะต้องต้องให้เครดิตเขาด้วยคือหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีมากที่ได้ร่วมงานกันกับทีมงานทั้งเรื่องเพลงที่มีคุณภาพและ
อืม ครับ
เอ็ม วี ที่มีคุณภาพ
และคุณก็เป็นนักร้องคุณภาพด้วย
มัน <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออเพราะคุณเสียงดีนี่ปิดตาฟังนี่คือเฮ้ยเสียงมันเพราะมัน
อ่ะฮะ
นอกนอกจากอิงค์วรันธรแล้วก็ต้องมาฟังขนมนี่แหละ
อ๋อ <laughs> อ่ะแล้วแล้วลืมตาฟังเป็นยังไงนะคะพี่โดม
เฮ้ยลืมตาก็เป็นคุณนี่แหละเออเป็นขนมอือหือ
โอ้ยตกใจตกใจ
เออเออเออชงให้ชงให้
ขอบคุณค่ะ
ชงให้นี่คือคำชงและคำชมนะครับเสียงเพราะ
โอ้ยใจหายหมดละ
เสียงเพราะเข้ากับ mood ของเพลงนะครับแล้วก็สไตล์เพลงของสไตล์ของขนมจริงๆแล้วมันเรียกว่าแนวดนตรีสไตล์ไหนของเรา
ค่ะ Oriental Pop ค่ะจริงๆมีการแทรกของแบบ pentatonic คือหมายถึงว่าดนตรีที่มีความไทยนิดนึง
อื
ด้วยด้วยความหนูเป็นคนชอบเพลงที่ติดออกกลิ่นไทยๆด้วยอะค่ะเลยเลยอยากจะทำเพลงป๊อปที่ที่ทุกคนฟังได้เป็นแบบว่าหลากหลายตลาดแต่ก็ยังเพิ่มความเป็นตัวเองขึ้นมาให้มันแปลกใหม่ขึ้นจากเพลง
ม อืมอืม อืม อ่า
T-pop ทั่วไป
ครับผม
ค่ะก็เลยกลายเป็นเพลงนี้โคตรไม่โอเค
อืมเฮ้ยแต่ เอ็ม วี นี้โคตรโอเคเลยนะพี่ว่าบรรยากาศสีสันต่างๆรวมไปถึงเพลงของคุณด้วยนะครับแล้วก็คัดเลือกนักแสดงอย่างที่น้องขนมบอกไปนะครับ
โอ้ย ใช่ค่ะ ค่ะแต่ก็
ตัวแสดงนี่คือดูดูแล้วมันเคมีมันเข้ากันอะ
พี่พี่เก่งมากเลยเลยค่ะด้วยด้วยความที่หนูได้คุยกับค่ายด้วยว่าขออยากจะให้
เออ
เอ็ม วี หรืองานของเราเป็นความหลากหลายทางเพศ
อืม อืม
เนื่องจากว่ารู้สึกว่าแบบ
นี่ใช้คำว่าอะไรอึดอัดว่ะ อ๋ออึดอัดว่ะ <chuckles> เออเออเออ
เออใช่ใน เอ็ม วีมีคำพูดด้วยนะคะใช่ต้องไปดูมันเป็นแบบเรื่องราวต่างๆเป็นความแบบทางทีมก็ดีไซน์ออกมาทางพี่ผู้กำกับหรือคนสร้าง story ดีไซน์มาให้เป็นเรื่องราวแบบสมัยใหม่ซะหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืม อือฮึ
ค่ะก็ ที่หลักๆเลยที่คุยกับค่ายแล้วทางค่ายให้โอกาสคือให้โอกาสในความหลากหลายทางเพศคือไม่ได้จำกัดว่าความรักต้องเป็นหญิงชายชายชายตามกระแสหรืออะไรแต่รักมันแค่รักเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ย อืมอืม อืม อ
ใช่ก็เลยอือกมาเป็นงานตัวนี้
ม เข้าใจแล้ว คือที่ตีโจทย์ออกมากับเพลงเพลงนี้แล้วได้ความหลากหลายทางเพศว่าเอ่อใครจะรักกับใครก็ได้ ขอแค่ในในในประเด็นหลักของมันก็คือมิวสิกตรงนี้สื่อถึงเรื่องราวของความรัก
ใช่ค่ะ
ที่มีหลากหลายอารมณ์และหลากหลายทางเพศ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเนื่องด้วยเป็นเป็นความหลากหลายหนูก็เลยรู้สึกว่าการแอบรักอะตีโจทย์ได้ว่าแอบรักน่ารักก็ได้แต่เราก็เลยโอเคงั้นหยิบตัวความมวลความเศร้าความแอบรักแบบไม่สมหวังมาบ้างเพราะทุกคนก็เคยจะมีพี่โชนเป็นของตัวเองแล้วก็โดนพี่โชนหักอก <laughs> อะไรประมาณนั้น
อืม อืม อืมอืม อืม อืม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  อ๋อ เฮ้ยแต่ เอ็ม วี ตัวนี้เหมาะกับเดือนนี้มากเลยครับ เพราะว่าเป็นเดือนแห่ง Pride Month ด้วย
ใช่ค่ะแบบ
นะครับ แล้วใครถ้าเกิดดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้อาจจะอินด้วยนะ
ถือว่า
บางคนอาจจะตกอยู่ในห้วงแบบแบบนี้แหละ ช่วงที่คุณบอกว่าแอบรักใครสักคน
ใช่ ใช่ครับ
อือฮึ
คือรู้สึกว่าเออเป็นโชคดีเหมือนกันที่มันมาพอดีได้แต่ว่าจริงๆแล้วเพลงเนี่ยมีโปรเจกต์ทำมาสักพักแล้วค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งพอได้ออกในช่วงนี้พอดีก็แบบเออรู้สึกว่ามันอาจจะเพลงนี้อาจจะเป็นเพื่อนของใครหลายๆคนที่กำลังไม่โอเคหรือจริงๆอ่ะพี่หนุ่มไม่ต้องเศร้าก็ได้นะคะ
อืม อืมอืมอืม
วันนี้อ่ะถ้าในอีกไม่นานเนี้ยเราไม่ถูกรางวัลอ่ะเราแชร์เพลงโคตรไม่โอเคก็ได้
อ๋อเอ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 อ
อ้าวไงล่ะ ใช่ได้คอนเทนต์
ไม่ ไม่แต่เราอยากถูกไง <laughs> แต่เราอยากถูก
ไม่ไงแต่ว่า แต่ว่าถูกก็แชร์ได้เพราะว่าอะไรเรากำลังเป็นเศรษฐีชื่อดังละอยากจะมีสื่อมาลุมล้อมเราไม่ค่อยไม่โอเค
ครับผม เออ อ่า อ๋อ
อ่ะ
แสดงว่ามันสามารถตีโจทย์แปลความหมายไปในมุมอื่นของคำว่าโคตรไม่โอเคได้
โคตรไม่โอเคใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวไม่จำเป็นต้องอกหักอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่สมหวังในชีวิตรอบๆตัวเรา
ใช่ค่ะ ใช่อย่างเช่นเราเดินเตะโต๊ะไปแล้วก็โคตรไม่โอเคได้ใช่
โอ้โคตรโคตรไม่โอเคเออเออเออดีดีดีอยากให้ช่วยแชร์หน่อยฮะแล้วอยากให้ลองไปฟังผลงานของเด็กผู้หญิงคนนี้โอ้ใช้คำว่าเด็กผู้หญิงด้วย น้องขนมของผมนะครับ ที่เขาออกซิงเกิลปล่อยมานี้น่าจะประมาณสี่ week ละถ้าพี่หลงจำตัวเลขไม่ผิดประมาณสี่สัปดาห์นะครับ
ประมาณค่ะ
ลองไปฟังกันได้ช่องทางไหนในการไปฟังเพลงนี้เชิญครับน้องขนม
ก็ทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะของ MBeatMusic ค่ะแล้วก็มีทุกแอปพลิเคชันแล้วนะคะหรือจะมาขอทาง
อืม อืม
Mellow ก็ได้นะคะ
ขอเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่เปิดให้ด้วย
ขอสักแบบว่าเช้าเที่ยงเที่ยงเย็นเอาเอาแบบยาวๆได้เลยนะคะ
เออเออเออขอเป็นเอ่อรายการละหนึ่งครั้งได้ไหม นี่แต่เช้าเที่ยงเย็นนี่ยึดยึดยึดทั้งช่วงของ MellowPOP เลยนะ
โอ้ยกรุณาเถอะค่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะชื่นชมใน
<laughs> ยังไง
เอ็ม วี ของคุณน่ะ เออ คุณดูสวยมากเลยนะ
ฮะ
เออจริงๆ
แล้ว แล้วหนูตอนนี้ล่ะ
ไอ้ ตอนนี้มัน อ่า ตอนนี้น่ารัก น่ารัก แต่ใน เอ็ม วี ดูทาปากแดงไง พี่เห็นคุณดูทาปากดู
เดี๋ยว
ไอ้นี่ปากดู drop
ขอลิฟต์หน่อยค่ะ
เออ ไม่ไม่นี่ดูจากไลฟ์เนี่ย ปากดู drop แต่ใน เอ็ม วี ปากดูแจ่ม <laughs> เฮ้ย เราพูดกันจริงอ่ะ ใน เอ็ม วี อ่ะ ปากมันดูแบบสดสดมากเลยนะเธอ เออเติมลิปหน่อยเติมลิปหน่อย
ใช่ไหม
ยังไงยังไงเสื้อผ้าอีกเน็กไทอีกสไตล์การแต่งตัว costume นี่คือยังไง
ก็ อ๋อก็ทางมีทางทีมอีกเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าในตอนเดินสายหรืออะไรก็จะมีแบรนด์ที่เขาสนับสนุนยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะเข้าได้เสมอเลยค่ะ
อืมอืม อืม ครับ ไม่พี่ชื่นชม พี่ชื่นชมเพราะอยู่ใน
<laughs>
เอ็ม วี ดูสวยมากเลย เป็นน้องขนมที่แบบสีสันสีสันอ่าสดใสอ่ะ เออ รวมไปถึงเนื้อหามิวสิกวิดีโอตัวนี้ลองไปดูกันเองนะ ว่าเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความหลากหลายทางเพศเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะไปจบยังไง อ่า ถูกต้องไหมครับ นี่นี่นี่มีมีมีนักแสดงทั้งหมดสามคนใช่ไหมครับ
สองคนค่ะอีกคนหนึ่งคือหนูค่ะ
อีกคนหนึ่งคือเธอที่จะมาโผล่ตอนจบของเรื่อง
ที่ร้องร้องเฉยๆค่ะลายซิงใช่ก็อ๋อจริงๆมีอ๋อใช่ค่ะมีสามคนค่ะหนูขอโทษ <laughs> ใช่มีสาม
อืมอืมเนี่ยพี่เคมีเขาเข้ากันมาก อืมอืมอืมพี่ก็ว่าหน้ามันมีมันหน้าไม่ซ้ำกันสามคนนะเธอ
เมื่อกี้มันเป็นมุก <laughs> มีสามคนค่ะเป็นความรักที่ไม่สมหวังไงคะเป็นรักสามเศร้า
<laughs> แล้ว อ่าฮะ อ่า อ่ารักที่โคตรไม่โอเค
ใช่ ใช
เออแต่ถ้าเกิดฟังเพลงนี้มันโคตรจะโอเค
่ เอ้ยขอบคุณค่ะ
นะครับลองไปดูได้ทุกช่องทางนะฮะของเอ่อค่ายเขานะครับ รวมไปถึงภายมันนี้พี่ว่าเดือนนี้น่าจะเหมาะมากแหละสำหรับเพลงเพลงนี้ครับ ขอบคุณ MBeatMusic ด้วยนะครับ สามารถ search ได้เลยหรือ search คำว่าขนม K A N O O M
Double O M นะคะ
ขนม
ที่มันเป็น Double O เพราะว่า
<laughs> อ่านอ่านว่าขนมหรือเปล่า
ขนมที่มีเป็น Double O เพราะว่าเป็น infinity ค่ะ
อุ้ย
เพราะว่า
โอ้
อยากให้อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนรักหนูแบบ
เออเออเออสัญลักษณ์เลขเลขแปดนอน
infinity เอ้ย
อุ้ย
กิมมิคเล็ก
ใช่
เออเข้าใจแล้วครีเอทีฟเนี่ย
ค่ะ
มันเป็น infinity ตัว
<laughs>
O สองตัว
ใช่ค่ะ
เอาล่ะครับ อือหือพูดง่ายว่าลองไปติดตามกันได้กับมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับ เอ็ม วี ตัวแรก ซิงเกิลแรกที่เปิดตัวน้องขนมด้วย เดี๋ยวต่อจากนี้เรายังจะมีเพลงเพลงอะไรให้ได้ติดตามอีกนะฮะ
มี plan ไว้บ้างแล้วค่ะ
เพราะว่าคุณร้องเพลงเร็วก็สนุกไง เออมีเพลงมี
<laughs>
plan จะเพลงเพลงเร็วบ้างไหม
มีมีแผนไว้บ้างแล้วค่ะเดี๋ยวต้องรอทางผู้ใหญ่
อืม
อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
ส่วนช่วงนี้ก็ต้องขอฝากซิงเกิลแรกไว้ก่อนหรือว่าถ้ามีงานอะไรที่เกี่ยวไม่ว่าจะเป็นดีเจ
อืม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  ครับอ่าเออเออเออ
ไม่ว่าจะเป็นวีเจ
คุณจะมาจอยแจมไมค์กับพี่ด้วย
พิธีกรก็ย่อมได้ค่ะ
อ่า
<laughs> ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok เอยหรือเป็นดีเจหรือร้องเพลงหรือจะเป็นเอ่อรีวิวหนูตอนเนี้ยค่ะยุคสมัยนี้
ครับ อืมอืม อืม อืม อืมอืม
multifunction ก็สามารถ
อ่า
เข้ามาได้
ได้ทุกช่องทาง เอ่อครีเอทีฟครับเหลือเวลาอีกสักนิดนึงไหมครับ ได้นิดนึงไหมอยากให้เขาโชว์ร้องสดอยากให้โอ้โหได้เนี่ยพี่อยากฟังเสียงสดๆไงขอบคุณ
อ๋อได้เลย อีกห้าปีเหรอคะ
โอ้
ฮะ
โปรดิวเซอร์เขาให้แค่ห้านาทีคือคุยกันมาประมาณเนี้ยแต่พี่อยากฟังเสียงสดๆของเธอเพราะว่าหลายคนไม่รู้ไงว่าพี่เนี่ยฟังในอีเวนต์เนี่ยอยากจะจ้างเธอไปร้องในห้องนอนมากเลย
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> อยากจะฟังทุกคืนเสียงเพราะๆแบบนี้เอาเพลงนี้หน่อยเอาแบบไลฟ์สดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับใน MellowPOP ของเราฮะกับซิงเกิลที่เขาบอกว่าโคตรไม่โอเคนะครับเพลงเพลงนี้ครับถ้าเกิดร้องสดเนี่ยมันจะโอเคขนาดไหนนี
โอ้ยมันค่ะ อืม ได้ค่ะ อืม่ได้เลยค่ะ
โชว์นี้เลยเดี๋ยวเตรียมกล้องก่อนแป๊บนึงนะขนมนะพวกเราครับพร้อมนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วขนมครับจัดมาครับ
โอ้โห อืม
เออ warm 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 มันต้องมีการ warm เสียง โอเค
มา อืม
warm เสียงพร้อมครับผม
โอเคค่ะ
one two three music
เอาจริงมันไม่โอเค บอกเลยโคตรไม่โอเค แต่ต้องยิ้มทำเป็นยิ้มได้แต่ยิ้มก็ทำได้แค่เท่านั้น แกมีแฟนทั้งที ต้องยินดีทั้งที่ใจมันก็เจ็บช้ำข้างนอกถึงดูสดใส ข้างในมันเต็มไปด้วย น้ำตา
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมคุณร้องเพลงเพราะขนาดเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวงานวันเกิดพี่โด่งขอจ้างไปร้องได้ไหม
ได้ค่ะ
เออเนี่ยงานวันเกิด พี ดี พี่เดี๋ยวขอจ้างไปเลยนะ
อุ้ย
นะฮะนี่
ว่างเลยแล้วกันค่ะ
นี่ถ้าเกิดรู้จากคุณก่อนเนี่ยผมจะจ้างคุณไปตอน พี ดี ผมแต่งงาน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ให้ไปร้องเคียงคู่กับพี่เต๋าสมชายเออเออเอออ่ะวันนี้เฮ้ยจริงๆจริงๆผมชอบผมชอบเสียงน้องคนนี้มากวันนี้พี่โด่งต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับค่าย
ขอบคุณค่ะ
MBeatMusic นะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยรวมไปถึงขอบคุณน้องขนมด้วยที่ช่วยมาสร้างสีสันในรายการ Idol Playroom ของพี่โด่งวันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆซิงเกิลนี้ขอให้มีคนรักคนหลงแล้วก็สร้างความหลากหลายทางเพศให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรากราบซะเป็นพระเลย
สาธุ
<laughs> เนาะ
ขอบคุณทาง MellowPOP ด้วยนะคะขอบคุณทาง Idol Playroom ด้วยนะคะก็
ครับผม เอาล่ะครับ
อยากมาอีกค่ะ
อ่าฮะ วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆครับแล้วเดี๋ยวยังไงขอเพลงน้องเข้ามาได้เลยนะครับที่ MellowPOP ของเราวันนี้พี่โด่งกับน้องขนมลาไปแล้วนะฮะสวัสดีครับทุกช่องทางครับผม
ขอบคุณค่ะ